เมื่อมีเหตุที่ต้องใช้สิทธิ์ลาป่วย แต่นายจ้างกลับคิดว่าการลาป่วยของลูกจ้างเป็นอุปสรรคในการทำงาน จึงเลิกจ้าง สิ่งที่นายจ้างทำสมควรแล้วหรือ คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้นที่บริษัทแห่งหนึ่ง ลูกจ้างตำแหน่งพนักงานขับรถ ประสบอุบัติเหตุเข้ารักษาโรงพยาบาล แพทย์ให้หยุดพักสามวัน ลูกจ้างจึงได้ขอลางานกับผู้บริหารของนายจ้าง ต่อมาลูกจ้างพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ลูกจ้างกลับได้รับข้อความทางไลน์จากนายจ้างว่า ไม่ต้องมาทำงานแล้วจะจ่ายค่าจ้างให้หนึ่งเดือน พร้อมให้เหตุผลที่เลิกจ้างว่า ลางานหลายครั้งทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงานในตำแหน่งพนักงานขับรถ ลูกจ้างเมื่อทราบเรื่องดังกล่าวจึงไม่ยอม และร้องต่อศาลว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม คดีขึ้นสู่ศาลในที่สุดศาลตัดสินว่าการเลิกจ้างดังกล่าว เลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย และสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่าลูกจ้างประสบอุบัติเหตุเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาล แพทย์ให้หยุดพักสามวัน และลูกจ้างได้ขออนุญาตลาป่วยต่อผู้บริหารของนายจ้างแล้ว ซึ่งลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้ตามความเป็นจริง การที่นายจ้างเลิกจ้างด้วยเหตุผลที่ว่าลูกจ้างเจ็บป่วยจนเป็นอุปสรรคต่อการทำงานนั้น ไม่มีเหตุผลอันสมควร เป็นการเลิกจ้างโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวให้แก่ลูกจ้างอีกด้วย
ไม่เคารพสิทธิ์ของลูกจ้างที่เขาพึงได้ อย่าคิดว่าจะทำอะไรได้ตามอำเภอใจ เพราะมีกฎหมายคอยคุ้มครองผู้ที่ถูกเอาเปรียบจากความไม่เป็นธรรมเหล่านี้อยู่ ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทั้งช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน